อยแล้วนะครับใบพัดตรงนี้นะครับเขาเอาไปตรวจเรียบร้อยแล้วเอาไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะไม่สำคัญแล้วนะครับไม่สำคัญแล้ว นะครับไม่สำคัญแล้วถ้าเขาเอาออกไปตรวจแล้วถ้าเอากลับเข้ามาใส่ใหม่นี่ นะครับเอาใบกลับที่ใบที่กลับเข้ามาใส่ใหม่นี่นะครับลุงมงคลจะบอกให้นะครับ มันไม่ใช่ใบเดิมนะครับอย่าเข้าใจผิดกัน นะครับของอะไรก็แล้วแต่อย่างเครื่องรุ่นนี้นะครับไม่มีเขาจะถ้าถอดใบนี้ออกไปแล้วนะครับเอาไปตรวจสอบนะครับเขาจะนะครับเขาจะต้องเอาใบใหม่เข้ามาแทนที่นะครับใบเก่าที่เขาไปตรวจนี่นะเขาไม่เอากลับมาแล้วเขาถอดใบนี้ออกไปนะครับแล้วเอาใบใหม่เข้ามาใส่แทนที่แค่นั้นเอง นะครับเอาใบใหม่เข้ามาใส่แทนที่ นะครับนั่นแหละอย่าไปกังวลนะครับนะเพราะใบพัดเรือมันมีเยอะนะครับสั่งล้านใบก็ได้นะครับนะ นะครับใบละ 20,000 นะครับเห็นไหมใบละ 20,000 คุณจะเอากี่ล้านใบล่ะครับ เห็นไหมสั่งเขาได้นะครับใบละ 20,000 20,000 นะครับเห็นไหมมันมีอีกหลายล้านใบนะครับ เห็นไหมเราอย่ากังวลว่าใบพัดเรือนะมันตกไปแล้วนะครับหลุดไปแล้วอย่ากังวลนะครับมันเป็นใบใหม่นะครับเป็นใบไม่ใช่ใบเดิมนะครับใบเดิมๆเขาถอดไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้าเครื่องเอ็กซเรย์อยู่นะครับนะอย่ากังวลนะครับ นะครับเราอย่าไปบ้าตามนะครับอยู่กับลุงมงคลนี่ฉลาดนะครับนะฉลาดเยอะนะครับเราอย่าไปบ้าตามเขานะครับว่า มันจะเป็นใบนั้นตกไปแล้วนะครับอย่าไปห่วงนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะเจ้าหน้าที่เขาฉลาดกว่าเรานะครับงั้นเขาออก ตามหมายจับจำเลยไม่ได้หรอกนะครับเจ้าหน้าที่เขาเก่งนะครับอย่าวิตกกังวลนะครับนะอย่าวิตกกังวลนะครับ เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็โอ้ยนะครับสมองเราที่ว่าเราฉลาดฉลาดนะยังไม่ได้ครึ่งกับเจ้าหน้าที่พวกนี้นะครับนะจริงๆนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองเราฉลาดกันทุกคนนะครับเราควรน่าจะภาคภูมิใจนะครับนะเราต้องไปให้กำลังอกกำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะครับเราอย่าเป็นปฏิปักษ์กับเจ้าหน้าที่ นะครับ นะครับเหมือนอย่าง คดีจำเลยนะไปให้กำลังอกกำลังใจจำเลยอย่างเงี้ยนะครับถีบยอดคางเลยนะครับว่า นะครับเอาส้นตีนถีบยอดคางเลยนะครับ ใช่ค่ะชูชิสลัดขึ้นเยอะเลยค่ะนะครับลุงมงคลขานะครับเมื่อก่อนนะครับชูชิไม่รู้นะครับลุงมงคลขาคิดว่าโทนี่หล่อคนเดียวนะครับว่านะครับ วันก่อนนะครับชูชิไปจูบกับโทนี่ค่ะนะครับจูบไปจูบมานะครับโทนี่บอกว่าหิวน้ำลุกไปกินน้ำ นะครับชูชิก็คิดว่าอะไรมันติดปากชูชิ ชูชีก็ดึงออกมานะครับตายแล้วลุงมงคลขาฟันปลอมทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะลุงมงคลขานะครับว่า นะครับนะก็สมน้ำหน้านะครับบอกแล้วว่าฟันน่ะโทนี่เป็นฟันปลอมนะครับนะ นะครับเมียตบครั้งที่แล้วนะครับนะ หาเข้าเรื่องนะครับว่า นะครับเห็นไหมบอกแล้วนะครับไปจูบครับโทนี่นะครับฟันปลอมทั้งนั้นนะครับหนึ่งตะวันชอบใจ นะครับนะหนึ่งตะวันนี่ทันนะครับอันนี้รุ่นแรกเลยนะครับเมื่อก่อนเป็นสุชาตินะครับนะหนึ่งตะวันเรารู้นะครับนะพิมพ์เก่งพิมพ์ยาวๆเจียวนะครับยิว1412ชูชีนะทำไมไม่บอกนะครับนะ ก็จะไปบอกได้ยังไงไม่ถามนะครับไม่ถามนะคุณหนึ่งตะวันเนี่ยหนึ่งตะวันเขารู้นะครับนะ นะครับนี่หิวน้ำนะครับ หลังจากที่จูบปากกันเสร็จเรียบร้อยนะก็ออกไปเอาฟันปลอมติดฟันนะครับนะติดปากชูชินะครับว่า ยกทั้งยวงเลยใช่ไหมล่ะสมน้ำหน้านะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับไปทำธุระนะครับว่า ยิ้วนะครับอยากเข้าห้องน้ำแล้วนะครับนะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะลุงขาหนุ่มๆให้ชูชี่หน่อย ตะวันนะครับหนึ่งตะวันอยู่ข้างบนนะครับนะหนึ่งตะวันอยู่ข้างบนนะครับจีบหนึ่งตะวันได้เลยนะครับ นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับนะกระจูกระเจียวตัดทิ้งหมดแล้วไม่เหลืออะไรสักอย่างนะครับนะครับหนึ่งตะวันนี่ปลอดภัยที่สุดนะครับขอบคุณครับลุงนะครับอยู่ใกล้หนึ่งตะวันไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่เอาไม่เอานะครับว่า เยี่ยนะครับโอ้ยซื้อเม็ดฟักทองมาฝากด้วยนะคะนะครับนะเดี๋ยวเจอกันนะครับเนาะสวัสดีครับ